มาดูข่าวจากทางวช.กันบ้างครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมากระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนำโดยท่านศุภมาส อิศรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานด้านอววน.ภายใต้การประชุมครม.สัญจรกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดชัยภูมิครับที่วัดบางอำพันธ์บ้านหัวบึงตำบลบ้านตาลอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิในโอกาสนี้ท่านศุภมาส อิศรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวเยี่ยมชมนิทรรศการของวิศวกรสังคมของวิศวกรสังคมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิครับนำเสนอโดยนักศึกษาวิศวกรสังคมพร้อมด้วยอาจารย์ฤทธิชัยผานาคประธานสาขาวิชาบริหารธุรกิจหัวหน้าโครงการจากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิครับดร.วิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติได้กล่าวครับว่าวช.ร่วมสนับสนุนการนำนักศึกษาวิศวกรสังคมที่ผ่านกระบวนการบ่มเพาะให้สามารถแก้โจทย์ปัญหาในพื้นที่และมีความพร้อมในคุณลักษณะการเป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชนมาเสริมกระบวนการทำงานด้วยวิจัยและนวัตกรรมเพื่อประยุกต์ใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมเพื่อร่วมสร้างทักษะการแก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยนวัตกรรมชุมชนได้อย่างเข้มแข็งครับทั้งนี้ผลงานที่มาร่วมเสนอในส่วนของวิศวกรสังคมของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิที่ได้ทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่นเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยวิจัยและนวัตกรรมอย่างเช่นผ้ามัดหมี่ไหมทอมือครับตะกร้าถักเชือกลายต้นเสียวนะครับตะกร้าจักสานครับส้มอยู่ไฟปลาร้าบองผัดหมูสับและวัฒนธรรมบุญต้นน้ำครับการพัฒนาชุมชนด้วยแนวคิดวิศวกรสังคมของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิมีนักศึกษาเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาควบคู่ไปกับการบริการวิชาการสู่ชุมชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลที่เกิดแก่นักศึกษาทางด้านการพัฒนา Soft Skills ตามแนวคิดวิศวกรสังคมซึ่งเกิดจากกระบวนการเรียนรู้ในการพัฒนาชุมชนทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและการศึกษาสู่การสร้างนวัตกรรมในรูปแบบของโครงงานพัฒนาชุมชนและนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายสอดคล้องกับบริบทหรือความต้องการของชุมชนครับ